มาละเวยมาละวา มาละเวยมาละวา Pameaw มากับลุงหมี เอาสิ่งดีๆมาให้ดู อยู่ยังไทยอยู่ยังไทยในสวีเดน อยากรู้ว่าเราเป็นอยู่อย่างไร เชิญเข้ามาชมไลฟ์สไตล์แบบไทยๆ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ
รุ่งอรุณเบิกฟ้ามาอีกวัน ตื่นเช้ากันออกหาอาหารกิน นกทำงานคนทำงาน พลัดท่านบ้านไกลถิ่นมาหากินในสวีเดนเช่น Pameaw สวัสดีค่ะ Pameaw ลุงหมีสวีเดนเช้านี้มาพบกับอาหารเช้าเพื่อสุขภาพ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องค่ะ เอาเนื้อกุ้งที่สับลงไปผัดในกระทะนะคะ ผัดจนสุก 50% ค่ะ ใส่ผักทุกอย่างลงไปเลยค่ะ จากนั้นเติมซอสแม็กกี้เล็กน้อยนะคะ ผัดไปค่ะ จากนั้นตามด้วยถั่วลันเตาแล้วก็ข้าวโพดนะคะ สองอย่างนี้สุกมาแล้วค่ะ จากนั้นผัดต่ออีกเล็กน้อยจนสุกนะคะ พักไว้ค่ะ ไปเตรียมไข่กันต่อนะคะ ตอกไข่ใส่ชามนะคะ Pameaw ใช้2ฟองค่ะ จากนั้นใส่น้ำลงไปเล็กน้อย ตามด้วยนมแอลมอนด์ 3ช้อนโต๊ะนะคะ ตีเลยค่ะ ตีไข่ให้เข้ากันค่ะ จากนั้นไปปรุงรสค่ะ ด้วยเกลือนะคะ เกลือสีชมพู เกลือฮิมาลัยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตีต่อให้เกลือละลายนะคะ จากนั้นก็นำไปกรองค่ะ ขั้นตอนนี้เอาไปนึ่งในน้ำร้อนที่เดือดจัดแล้วนะคะ เมื่อใส่ไข่ลงไปแล้วลดไฟเป็นไฟกลางนะคะ นึ่ง 5-7 นาทีค่ะ สุกแล้วค่ะ เอาเครื่องที่ผัดมาใส่ค่ะ ก็เป็นไข่ตุ๋นทรงเครื่องแล้วค่ะ เพิ่มความน่ากินเล็กน้อยด้วยกุ้งที่ต้มสุกแล้วนะคะ เอาไปลองทำกันดูนะคะ ติดขัดตรงไหนมาเขียนใต้คอมเมนต์ Pameaw จะมาตอบให้ทุกคำถามค่ะ คลิปนี้ Pameaw ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Pameaw กันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคนค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม สวัสดีค่ะ